เตรียมตัวให้พร้อม พายุฝนฟ้าคะนองกำลังถาโถมเข้าใส่ภาคใต้ของประเทศไทยอย่างหนักหน่วง เตือนภัยน้ำท่วมฉับพลันที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อทำให้หลายคนต้องเผชิญกับความยากลำบากในการเดินทางและใช้ชีวิตประจำวัน สถานการณ์โดยรวม ภาคใต้ บริเวณภาคใต้กำลังเผชิญกับฝนตกหนักในหลายพื้นที่ เนื่องจากอิทธิพลของลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทำให้เกิดน้ำท่วมขังในบางจุดและคลื่นลมในทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้น ภาคเหนือและภาคอื่นๆ แม้ว่าภาคเหนือและภาคอื่นๆ จะยังมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบ้างแต่สถานการณ์ยังไม่รุนแรงเท่ากับภาคใต้ พายุโซนร้อน เฟิงเฉิน พายุลูกนี้ได้เคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้แล้ว โดยไม่ได้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทย แต่จะส่งผลให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนเพิ่มขึ้นและลมแรงขึ้น รายละเอียดพยากรณ์อากาศประจำวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองในบางพื้นที่ โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส และอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กม.ชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองในบางพื้นที่เช่นกัน โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส และอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กม.ชั่วโมง ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองค่อนข้างมาก โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดสุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส และอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กม.ชั่วโมง ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดนครนายก ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส และอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กม.ชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ ฝั่งตะวันออกเศร้ามีฝนฟ้าคะนองในเกือบทุกพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส และอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบห้า ถึง สามสิบ กม.ชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ ฝั่งตะวันตกเศร้ามีฝนฟ้าคะนองในเกือบทุกพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดกระบี่ ตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส และอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองในบางพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส และอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรชั่วโมง ข้อควรระวัง ประชาชนในพื้นที่ภาคใต้ควรเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ฝนตกหนักและน้ำท่วมฉับพลันที่อาจเกิดขึ้นได้ ผู้ที่ต้องเดินทางควรเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีน้ำท่วมขัง ชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจแม้ว่าพายุเฟิงเฉินจะไม่ได้เข้าสู่ประเทศไทยโดยตรงแต่การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่เกิดจากพายุก็อาจส่งผลกระทบต่อบางพื้นที่ได้ คำถามชวนคิด คุณคิดว่าหน่วยงานภาครัฐมีมาตรการรับมือกับสถานการณ์ฝนตกหนักและน้ำท่วมในภาคใต้ได้อย่างมีประสิทธิภาพเพียงใด คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลย